สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะบางท่านไม่ได้ชมคลิป1ไม่ได้ชมคลิป2ไม่ได้ชมคลิปไหนเลยมาชมคลิปนี้ก็คือตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์เนี่ยจังหวัดสุรินทร์เนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยมีทุกวันเสาร์ค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถช้อปปิ้งได้โดยมาในเมืองสุรินทร์นะคะสี่แยกศาลากลางเก่าเนี่ยแหละค่ะทุกวันเสาร์6 โมงถึงเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะคะคุณผู้ชมสามารถเดินทางมาซื้อได้เองแต่ว่าให้มาเช้าๆแล้วก็เลือกซื้อแบบไม่ต้องรีบนี่ค่ะก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งแบบนี้นะคะนี่นั่งแบบนี้แบบนั่งซื้อกันแบบ เลือกกันอย่างนี้เลยนี่แบบอยากได้ผืนไหนแบบนี้ค่ะเลือกกันเลยแล้วก็ขอดูคลี่ดูแล้วก็คุยราคากันเลยเพราะว่าตอนนี้ไกด์แพทพาชมบรรยากาศเพื่อให้คุณผู้ชมมาซื้อที่จังหวัดสุรินทร์ไงคะถ้ามาไม่ได้ไกด์แพทก็จะสุ่มไปแต่ตอนนี้ในช่วงเทศกาลไกด์แพทขออนุญาตพักผ่อนเพราะว่าไกด์แพทโพสต์ขายช่วยเหลือท่านที่เดินทางมาไม่ได้ตั้งแต่มกราคมจนถึงสิ้นเดือนธันวาปี64ไกด์แพทเป็นแอดมินเองตัดต่อเองถ่ายทำเองไม่ได้พักผ่อนเลยขออนุญาตอยู่กับตัวเองนะคะแต่ว่ายังคิดถึงคุณผู้ชมที่ชอบชมบรรยากาศก็เลยพามาชมบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะลุกเดินเป็นคลิปที่2ของวันที่1มกราคมแม่ค้าไม่ยอมหยุดเลยแม่ค้าบอกว่าอยากเป็นฤกษ์ดีตั้งแต่ต้นปีก็เลยเจอคุณยายสมบัติคุณยายสมบัติขยันขยันเป็นไงคะไปขายงานช้างสวัสดีปีใหม่คุณยาย ไปขายงานช้างขายดีมากเลย <laughs> เหนื่อยเจอมากนี่มากเลยใช่ไหม
ขายดีมาก
ผิดทำเลเลยเนาะยายเนาะ
นอนขาย
นอนขายเลยอ่ะวันนี้คุณยายก็มาอีกนะอยากมาอุดหนุนแบบนี้มาจับต้องแบบนี้ก็ต้องมาเลือกซื้อเองเพราะว่าไกด์แพท ไม่ได้สุ่มโพสต์เพราะว่าตอนนี้ให้ชมบรรยากาศว่ากลับมาเหมือนเดิมขายเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ3ตะกอลายทางด่วน สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะต้องมาเลือกซื้อเอง ราคาแต่ร้านค้าก็ใกล้เคียงกันต้องเดินต้องจับต้องแล้วก็อยู่กับตรงนี้เยอะๆนานๆไม่ต้องรีบเจ้าคุณยายเนาะจะได้ผ้าไหมที่สวยสมใจไหมเนี่ย เยอะมากนะคะ เห็นไหมลมแรงด้วยลมหนาวแต่มันไม่หนาวมันจะมีแต่ลม หนาวนิดเดียวนะคะเนี่ยนะคะ ให้คุณยายขายดีๆเด้อ ไป นะคะพาชมบรรยากาศรวมๆไม่ได้จับต้องลงทีละผืนนะคะร้านไหนเขาขายอยู่เราก็จะเลือกที่จะเดินผ่านเพื่อไม่รบกวนในการที่เขากำลังขายอยู่นะคะนี่นะคะเป็นลายขอเจ้าฟ้าที่ขอความร่วมมือสวมใส่ทุกวันอังคารสำหรับชาวสุรินทร์ ทั้งเมืองทั้งประเทศนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ นี่นะคะแม่ค้าไม่ได้มาหมดทุกร้านแต่ว่าไกด์แพทมาถ่ายทำให้แม่ค้ามีกำลังใจนะคะจุดประสงค์ของการทำช่องคือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดสุรินทร์ของไกด์แพทคือสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมสวัสดีค่ะพี่ประยูนสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆขายดีขายดีทุกผืนทุกร้านหมดหมด นะคะจากอำเภอท่าตูมนะคะนี่ ลายขอเจ้าฟ้าตอนนี้หาง่ายแล้วเนาะไม่ต้องแบบขาดตลาดแล้วนี่ตอนนี้มีเยอะแล้วเพราะฉะนั้น มาเลือกซื้อกันได้จ้า ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ งั้นไกด์แพทจะแค่ไปโพสต์ใกล้ๆแบบนี้ ให้ชมลายผ้าไหม แต่จะไม่จับลงมานะคะเพราะว่า ให้แม่ค้าเขาขายของนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นสโรงนะคะสโรงไหม แล้วก็นี่จะเป็นลายตะขอ ลายโบราณนะคะแล้วก็นี่จะเป็นอันลูนซีมเนาะอันลูนซีมสี อะไรเนาะ สีน้ำเงินแม่นี่น้ำเงินเนาะ นี่ก็จะเป็น อะไรนะ สมอบอกไอ้นี่อะไรนะระเบิดบอกเดี๋ยวสาคูแล้วก็ปากกามออมแล้วก็ราชวัตรเนาะราชวัตร นี่นะคะนี่ก็เป็นสามตะกอนี่นางงามไหมเนี่ย นางงามหรือนางสนมคะ ผืนนี้ค่ะ นางอะไรคะ นางงามไหมถ้าจะไม่ลื้อนะคะให้คุณผู้ชมชมว่ามันเยอะค่ะ นี่นะคะมันเยอะ มาเลือกซื้อกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทางนี้ค่ะทางนี้ต่อ นี่จะเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ นะคะตอนนี้ 10 นาฬิกา 10 นาฬิกาก็จะมีแบบขายแบบนี้ด้วยค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆคนไหนเป็นคนทอผ้าไหมคะใครทอเองยกมือ โอ้ พอทอเสร็จแล้วก็เลยมาขายด้วย
จ้า
ผ้าไหมทอยากไหม
ยากค่ะ
ขายทอกี่โบราณ ขายทอกี่กระตุกตอนนี้เพราะว่ามันเร็วแล้วเนาะแต่ปลายทางมันคือทอมือเนาะ
ไม่กระตุกแต่ว่าไม่ได้กระตุกนะก็ใส่เดิม
มันก็ทอมือเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าถ้ากระตุกถ้าขาดมันขาดเยอะไงไม่มีตามันเยรูไม่ได้
มันก็ไม่ง่ายหรอกค่ะเนาะ
เราก็ต้องใส่เอาอย่างนี้แหละ
มันก็ไม่ง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ากระตุกขาดมันขาดเยอะ
ต้องใช้สมาธิใช้ความจำทักษะเนาะ
จ้า
ประสบการณ์เนาะ
จ้า
จากอำเภออะไรคะที่มากันตรงนี้
สีขอนะคะชนิดสีขอจ้าสี
ศรีขอรภูมิศรีขอรภูมิผูกขาดแถวนี้เลยเนาะ3 ตะกอ2 ตะกอมีหมด
มีหมดค่ะ
นะคะนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากได้บรรยากาศแบบนี้ต้องมาที่สุรินทร์นะ
จ้า
ถึงจะได้ว่าเอ๊ะแม่ค้าเขานั่งขายนี่ทำไมเขานั่งขายตรงมุมนี้อากาศดีด้วย ถ้าเกิดว่าอากาศดีมากแกนอนขายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ลมมาเช้ามาแกนอนขายเลยเดี๋ยวไปชมทางนู้นต่อนะคะ ค่ะเราก็มาอีกมุมหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ร้านนี้นะคะร้านจันรัตน์นะคะซึ่งเป็นผ้าไหมจากอำเภอลำดวนเห็นไหมคะ104 พันลายผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็มาขายตั้งหลายอำเภอ นะ หลายอำเภอเพราะฉะนั้น ให้ชมแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันเยอะไม่อยากรื้อของแม่ค้านะคะ ไม่อยากรื้อ ตอนนี้พี่ศรีนวลไม่สบายค่ะคุณผู้ชมพี่ศรีนวลเข้าโรงพยาบาลให้กำลังใจพี่ศรีนวลหน่อยนะคะพี่ศรีนวลกำลังจะออกมาขายเลยแต่ว่าน็อกตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะ ให้กำลังใจพี่ศรีนวลนะคะก็คือไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ ร่างกายก็คือฟ้องความเจ็บปวดแล้วตอนนี้ นะคะก็ให้หายไวๆเนาะพอดีทราบข่าวมาจากพี่จันยาเมื่อกี้นะ ก็เลยให้คุณผู้ชมช่วยกันนะคะเป็นกำลังแรงใจแล้วก็เข้ามาชมผ้าไหมสุรินทร์เนาะ ถ้ามาได้ก็มาซื้อค่ะ นี่นะคะไม่รื้อนะคะไม่รื้อจะได้ ชมกันเยอะๆนะคะ ยายไปไหนยายอ่ะแล้วมาร้านนี้ต่อนะคะจะเป็นสบายผ้าคลุมไหล่ร้านนี้ค่ะเดินผ่านแบบปิ้ววิว นี่ค่ะเดินผ่านแบบนี้ เดินผ่านแบบนี้ นะคะคนก็ไม่ค่อยรู้เพราะบางคนคนยังไม่ตื่นเลยวันที่1เนี่ยแต่แม่ค้าขยันขยันแม่ค้ามาแล้ว นี่นะคะ เห็นบรรยากาศนะคะนี่คือบรรยากาศตลาดนัด นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากได้บรรยากาศไม่ร้อนต้องมาเช้าๆนี่ไกด์แพทถ่ายทำ 10:30ค่ะ แบบนี้นะคะ 10:30นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ร้านนี้ต่อนะคะ ร้านนี้ต่อ เงียบแท้ ทำไมเงียบจังใช่ไหม ให้ชมแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเยอะค่ะ ไกด์แพทย์ขออนุญาตพักผ่อนนะคะตลอดปีอยู่กับผ้าไหม1 ปีโพสต์ขายในกรณีที่คุณผู้ชมมาไม่ได้ไกด์แพทย์เป็นแอดมินเองตัดต่อเองถ่ายทำเองส่งผ้าไหมเอง นะคะจัดส่งเขียนเองก็ เลยขออนุญาตตลอดปีนี้ พักผ่อนนะคะถึง2 มกราเลยค่ะ ก็เลยแว้นมอไซค์มาให้ชมบรรยากาศเพราะแม่ค้าบอกว่ามีการขายอยู่ไม่ได้ปิดก็เลยมาถ่ายทำบรรยากาศให้รู้ค่ะเผื่อคุณผู้ชมจะได้มาซื้อเองนะจ๊ะไม่ได้พาชมผ้าไหมทุกผืนนะคะเพราะว่ามันเยอะค่ะก็ให้กำลังใจนะคะ โอ้ร้านนี้ขายดีไหมสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เงียบเลยค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะร้านนี้ <coughs> ร้านนี้แบบ
ปีใหม่มาทำไมเงียบจัง
ก็เขาให้อยู่บ้านเราแม่ค้าก็มาเนาะนี่แม่ค้านี่เด้อ เนาะ
แม่ค้าเคยมาขายแล้วก็ยังมา
แม่ค้าติดนิสัยเขาให้อยู่บ้าน
ใช่ลูกหลานมาบ้านเนาะ
เนาะเขาให้พักผ่อนเนี่ยแม่ค้าไม่ได้มาหมดเพราะว่าพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวมาทักทายร้านนี้ก่อนที่จะปิดคลิปให้ชมบรรยากาศเพียงแค่2คลิปพอเนาะเพราะว่าไกด์แพทให้ชมบรรยากาศให้คุณผู้ชมที่อยู่บ้านเหงาๆมาหาพี่ละออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
กระเป๋า เอากระเป๋าดูกระเป๋า กระเป๋า
เดี๋ยวก่อนนะป้าแป๊บนึง
วันนี้จะ บรรยากาศเงียบเหงาเพราะว่าเขาปิดปีใหม่แต่ว่าแม่ค้าขยันขยัน
ใช่ปีใหม่เมื่อคืนเขาไอ้อะไรวะ
เขาดาว
เข้าดาวกัน
แต่แม่ค้าขยันขยันน่ะ
แม่ค้านอนตี 4
แม่ค้าก็ยังอยากมาขายเนาะ
เงิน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 
จริงบอก ขายได้เท่าไหร่แล้ว
วันนี้เนาะวันนี้เงียบเลย
ประมาณ 300 ผืน ก็เขาไม่รู้ไงว่าขายไงคะ ใช่ไหม
ขายได้
เนี่ยค่ะเดี๋ยวดู
8 9 10 ผืน10 ผืน 10 ผืน
ก็โอเคแล้วล่ะเนาะ
ใช่จ้ะ
ก็ให้เขามาซื้อทุกร้านเนาะเป็น่ไปไม่ได้เนาะ
ใช ใช่
ก็ถือได้10 ผืนดีกว่าอยู่บ้านแล้วเนาะ
ใช่ดีกว่าอยู่บ้านใช่
ใช่ไหมคะเนาะ อันนี้เป็นเครือสมอนี่เนาะ
จากเครือสมอ
อ๋อนี่เครือสมอนี่ก็ข้างหลังก็จะเป็นลายโฮธรรมชาติเลยนะเนี่ยเนาะ
จ้า
ก็พรุ่งนี้ไปกินมอไหม
ไปค่ะ
ไปเห็นไหมขยันเนาะ
พรุ่งนี้ไปค่ะ
ขยันขยันเห็นไหมคะเนี่ย ก็ให้ชมคลิปที่2นี้นะคะ นี่เด้อ นี่นะคะ ชมแบบนี้ เล่นเกมอยู่นะคะวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นมีความสุขมากเลยเด็กน้อย
มีความสุขเด็ก
นี่นะคะชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ทุกวันเสาร์มากันได้แกแพทไม่ได้พาชมทุกผืนคุณผู้ชมอย่าน้อยใจว่าทำไมไม่ได้พาชมทุกผืนถ้าพาชมทุกผืนสงสัย3 วันก็ไม่จบนะคะก็เลยให้ชมบรรยากาศรวมๆถ้ามาได้มาซื้อทุกวันเสาร์ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ 6 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้ไกด์แพทก็จะสุ่มลงไปโพสต์แต่อาจจะไม่ถูกใจ 100% ก็เป็นไปได้ก็ให้มาซื้อที่สุรินทร์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามจะได้รับชมทุกคลิปวันนี้ลาไปแล้ว ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเป็นกำลังแรงใจด้วยการกดไลค์ให้ทุกคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ